กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Naruto The Ultimate Ninja เกมมือถือ Naruto จัดทีมต่อสู้ Turn Based จากทางค่าย X7GAME ตัวเกมแจกโค้ดเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีคูปองส่วนลดเติมเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย เข้ามาที่แอป X7GAME แล้วนะครับผมทำการค้นหาชื่อเกมได้เลยครับผม Naruto The Ultimate Ninja โลโก้เกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าตัวเกมตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวเกมภาษาอังกฤษนะครับนะครับผมมีคูปองแล้วก็ สาม รหัส gift code นะครับอ่าแล้วก็มีกลุ่ม Discord นะครับมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กดดาวน์โหลดตัวเกมแล้วก็ทำการติดตั้งตัวเกมแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นตัวเกมภาษาอังกฤษนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมกันเลยนะครับ อันดับแรกครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้กันเลยครับผมมาที่ Adventure ตรงนี้ครับผม เกมนี้ก็จะเล่นผ่าน chapter ต่างๆ แล้วก็ผ่านด่านหรือว่า stage ต่างๆนะครับอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ stage ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมอ่ากดที่เข้าไปตรงนี้เลยครับผม เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครนะครับอ่าเกมนี้ก็จะมีธาตุของตัวละครก็มี ห้า ธาตุนะครับผมอ่าน้ำไฟลม แสงมืดนะครับอ่าแล้วก็ลองเลื่อนดูได้เลยครับผมว่าตัวละครตัวไหนอยู่ธาตุไหนนะครับผมอ่าดูได้ตามนี้เลยเนาะก็มีระบบจัด formation ทีมหรือว่าจัดตำแหน่งทีมตรงนี้ครับผมก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรานะครับอ่าสามารถจัดตำแหน่งให้กับตัวละครหรือว่าภายในทีมเราได้นะครับผมในส่วนระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุตรงนี้ก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับอ่าระบบเกมนี้ครับผมถ้าเราจัดทีมด้วยกันลงนะครับผมหรือว่าธาตุเดียวกันนะครับ มันจะบวกโบนัสตรงนี้ให้นะครับผม ระบบสัตว์หางหรือว่าระบบสัตว์หาง skill support นะครับผม ในส่วนนี้มันจะปลดล็อกให้เรานะครับผมให้เราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น skill support นะครับผมจะช่วยให้เราโจมตีเนาะเราสามารถกด Quick Battle ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเรากด Quick ปุ่มสีฟ้าซ้ายมือก็มันจะจัดทีมให้เราอัตโนมัติครับผมกด Quick Battle นะครับผมเพื่อทำการต่อสู้เนาะอ่าเกมนี้ก็ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผมระบบนะครับระบบเร่งความเร็วไม่มีนะครับผมเกมนี้เนาะให้เราไปเร่งในตัวฟังก์ชันของ X เซเว่น Game เอาเนาะอ่าแล้วก็มี buff ตัวละครตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนะครับว่าตัวละครตัวไหนของเราใช้ buff อะไรบ้างเนาะอ่าถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผมเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเกมแนว Naruto Turn Based นะครับผมอ่านี่เลยชนะแล้วนะพอเราชนะก็จะได้พวกทรัพยากรนะผมมามาอัปเกรดตัวละครของเราเนาะทุกคนอย่าลืมกดเข้ามารับรางวัล Idle ตรงนี้ด้วยนะครับผมหรือว่ารางวัล เอ เอฟ เค เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสูงสุดอยู่ที่กี่ชั่วโมงเนาะอ่าประมาณ สิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้นได้รับพวกทรัพยากรเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะแจกนะครับผมหยกแดงเนาะอ่าเราสามารถกดเข้ามารับได้เลยนะครับพอเราผ่านด่านต่างๆนะครับเราอย่าลืมกดเข้ามาดูเนาะมันก็จะแจกนะครับอันในส่วนนี้ครับผมส่ง quest นะครับอ่าส่ง quest นะครับผมอย่าลืมกดเข้ามาส่งกันด้วยนะครับผมจะใช้ สองพัน คัมภีร์นะผมในการส่ง quest ต่อหนึ่ง quest เนาะระบบหาทรัพยากรครับผมไปเรามาที่ตรงนี้ครับผมอ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบหาทรัพยากรนะครับผมหาพวกทองพวกขวด เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกชิ้นส่วนของตัวละครนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของลูกแก้วเอาไว้อัปเกรดสัตว์หางของเรานะครับผมถ้าใครขาดเหลือทรัพยากรอันไหนก็สามารถเข้ามาหาได้ตรงนี้ได้นะครับผมมีให้เราทำ quest ทุกวันนะครับสามารถเข้ามาหาได้ตรงนี้เลยระบบผ่านด่านครับผมมาที่ Ninja Training ตรงนี้ครับผมระบบนี้นะครับมันจะเปิดให้เราเล่นหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งนะครับผมให้เราผ่านด่านเนาะหรือว่าไต่ด่านไปเรื่อยๆนะครับผมเราสามารถกดเข้ามาทำได้นะครับภายในหนึ่งวันเนาะมันก็จะแจกของรางวัลเยอะมากเลยนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามาทำในส่วนนี้ด้วยนะระบบไต่หอคอยนะครับผมเกมนี้มีระบบไต่หอคอยด้วยนะครับผมอ่าแต่ละหอคอยนะครับผมเราจะได้รับของรางวัลไม่เหมือนกันนะครับส่วนมากก็จะได้รับพวกขวด เอ็กซ์ พี เนาะแล้วก็ทองนะครับผมอ่าในส่วนนี้ก็ถ้าใครขาดหาทรัพยากรนะครับผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครก็สามารถเข้ามาหาได้ในโหมดนี้เนาะโหมดหอคอยนะครับผมอ่าอันนี้ก็น่าจะตึงแล้วเนาะเพราะว่าผมอยู่ที่หอคอยแปดสิบเก้าแล้วเนาะผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ชนะเลยละกันนะในหนึ่งหอคอยก็ใช้เวลาอยู่นะครับผมในการผ่านเนาะ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ อ่านี่ครับผมพอเราผ่านแล้วก็จะได้พวกขวด อี เอ็กซ์ พี อ่าทองแล้วก็หนังสือผมเอาไว้เลื่อนขั้นเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามารับในกล่องตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าเราผ่านด่าน สิบ หอคอยนะครับผมเราสามารถกดเข้ามารับของรางวัลตรงนี้ได้เนาะมันก็จะแจกสุ่มตัวละครห้าดาวนะครับแล้วก็แจกพวกเลื่อนขั้นตัวละครเนาะแล้วก็กล่องอาวุธนะครับระบบ Arena พี วี พี นะครับผมอ่าเกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับ อ่าอันนี้ผมสามารถกด Skip Battle ได้แล้วเนาะเพราะว่าต่อสู้ครบสิบครั้งเราสามารถกดข้ามได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามากดท้าทายดูนะครับผมอ่าพอเราชนะเห็นไหมครับผมมันก็จะบวก point คะแนนให้เราเนาะแล้วก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าค่าพลังของเราจะสู้ไม่ไหวเนาะก็จะมีจัดอันดงจัดอันดับนะครับผมอ่านี่เลยครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันเนาะเราสามารถจัดทีมได้เลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประวัติการต่อสู้เนาะแล้วก็จะมี Arena Shop นะครับผมร้านค้า Arena เนาะแล้วก็มีจัดอันดงจัดอันดับนะครับผมอ่าสามารถเลื่อนดูได้เลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับที่ยี่สิบนะครับระบบตัวละครนะครับผมตัวละครเกมนี้ก็จะมาจากนารูโตะทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าธาตุนะครับผมน้ำไฟลม แสงมืดนะครับเราสามารถเลือกดูได้เลยเนาะว่าตัวละครตัวไหนอยู่ธาตุไหนนะครับผมระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผมอ่าเกมนี้ก็จะอัปเกรดได้ครั้งละห้าเวลนะครับผมอัพเลเวลได้ครั้งละห้าเนาะอ่าพอเราอัพถึงเลเวลสามสิบนะครับระบบมันจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับผมอ่าก็จะปลดล็อก skill ด้วยนะครับผมกดเลื่อนขั้นไปอ่านี่เลยเห็นไหมครับผมก็จะบวกค่า status ต่างๆปลดล็อก skill เนาะให้กับตัวละครของเราในส่วนนี้ก็จะเป็นในการอัพดาวตัวละครนะครับผมต้องหาตัวละครตัวซ้ำเนาะก็หาตัวละครที่เกี่ยวข้องในการอัปเกรดดาวหรือว่าอัพดาวนะครับ ในส่วนระบบอุปกรณ์ของตัวละครนะครับผมเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับผมมันจะสวมใส่ อาวุธหรือว่าอุปกรณ์ให้กับตัวละครเราเลยเนาะ อ่านะครับผมแค่นี้นะครับผมระบบตัวละครเนาะแล้วก็ถ้าใครอยาก reset ตัวละครก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหนึ่งวันจะ reset ได้สามครั้งนะครับผมกด reset เลยนะครับผมตัวละครก็จะกลับไปที่เลเวลหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้ก็มีระบบใส่ rune ด้วยเนาะอ่า rune ตรงนี้นะครับผมเราสามารถใส่ได้เนาะจะบวกค่าอะไรให้กับตัวละครนะครับ ระบบสัตว์หางนะครับผมสัตว์หางนะครับมันจะช่วยใช้ skill support ให้เรานะครับตอนนี้ผมใช้คุรามะนะครับผมจิ้งจอกเก้าหางเนาะเราสามารถอัปเกรดสัตว์หางของเราได้นะครับผมมาหรือว่าอัพอายุของสัตว์หางของเรานะครับผมจะใช้ลูกแก้วตรงนี้เนาะ อ่านี่ครับผมเห็นไหมครับ เราสามารถอัพได้นะครับผมก็จะเป็น หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ จากเดิมจะเป็น หนึ่ง ปีเนาะอายุของสัตว์หางนะครับอ่าอย่าลืมกดเข้ามาอัปเกรดด้วยนะครับผมเนาะในส่วนนี้นะครับจะเป็นพวก skill support เนาะช่วย support ก็มี skin ด้วยนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นสัตว์หางที่มีทั้งหมดภายในเกมนะครับผมก็รวมสัตว์หางจากนารูโตะเลยเนาะระบบกาชาปองนะครับผมอ่ากาชาปองจะมี สอง ตู้นะครับผมตู้แรกก็เราสามารถสุ่มได้ สาม แบบนะครับผมอ่าแบบที่ หนึ่ง ก็แบบหาตัวละครเนาะการันตีตัวละคร สาม ดาวกับ ห้า ดาว พอเราสุ่มครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมมันจะปลดล็อกให้เราเลือกฝ่ายของตัวละครเนาะสามฝ่ายนะครับผมมีน้ำไฟลมนะครับผมสามารถเลือกได้เนาะ ตู้แบบที่สองนะครับผมอ่าตู้นี้นะผมเราสามารถเลือกสุ่มได้นะครับผมเนาะมันจะมีให้เราเลือกธาตุอยู่เนาะ อ่านี่ครับผมมีไฟลมน้ำนะครับผมก็จะการันตีตัวละคร ห้า ดาวนะครับเราสามารถดูได้เลยเนาะ ในส่วนนี้มันจะใช้ลูกแก้วนะครับผมในการเปิดนะครับ อ่าถ้าใครดวงดีเนี่ยก็เปิดได้ตัวละคร ห้า ดาวการ์ดแดงเนาะ ต่อไปผมจะสอนเติมเงินผ่านแอป X เจ็ด Game นะครับผมเกมนี้นะครับเราจะได้รับส่วนลดคูปอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินเลยนะครับผม ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับผมขออนุญาตเติมให้ดูแบบเป็นตัวอย่างนะครับผมกดเลือกแพ็คเลยผมจะเลือกเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า ดอลลาร์นะครับคนสังเกตตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับห้าสิบส่วนลดนะครับผมก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของส่วนลดแพ็คเติมเงินนะครับได้ทุก ไอ ดี ได้ทุกคนนะอ่าแล้วก็ให้เรามาเลือกวิธีการชำระเงินครับผม เลือกสกุลเงินตรงนี้เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับผมแล้วก็วิธีการชำระเงินครับผมก็จะมีชำระผ่าน PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer Bank Transfer ก็คือธนาคารไทยของเรานะครับผมอ่าแล้วก็ผ่านบัตร Visa ผ่าน Google Pay Apple Pay นะครับผมส่วนตัวผมจะเลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับผมอันนี้มันจะสะดวกกว่าอันอื่นเนาะกดติ๊กเข้าไปครับผมแล้วก็ให้เรามาตรวจสอบยอดแพ็คที่เราเลือกนะครับผมว่ามันตรงตามที่เราเลือกไหมนะครับผม โอเคถ้ามันตรงก็มากดชำระเงินตรงนี้นะครับอ่าตัวแอปมันก็จะเด้งไปที่การชำระเงินที่เราเลือกนะครับผมอ่าง่ายๆแค่นี้เลยนะครับต่อไปผมจะแนะนำฟังก์ชันที่มากับแอป X เจ็ด Game นะครับผมอ่าก็จะเป็นฟังก์ชันแปลภาษาด้วยเนาะ อันดับแรกเราไปดูฟังก์ชันที่มากับแอป X เจ็ด Game กันเลยเครื่องมือตรงนี้ครับผมก็จะมีฟังก์ชันการแปลภาษา เร่งความเร็วเกมแล้วก็คลิกอัตโนมัติโหมดภาพซ้อนภาพนะครับผมเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับผมสี่ฟังก์ชันที่มากับ X เจ็ด Game นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแปลภาษานะครับในส่วนนี้เลือกเป็นหน้าจอนะครับผมแล้วก็แปลเป็นตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมเราจะให้ฟังก์ชันมันแปลเป็นภาษาอะไรนะครับผมมีหลายภาษานะมีไทยญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม อังกฤษ จีนนะครับผมมีหลายภาษาเลยนะครับ เราเลือกภาษาเสร็จก็เรามากดแปลภาษาตรงนี้ได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูระบบที่น่าสนใจนะครับผมก็จะเป็นระบบล็อกอินนะครับ มันจะแจกตัวละครเนาะอ่าแจกเนจินะครับผมแล้วก็แจกพวกหยกแดงนะครับ แล้วก็พวกกล่องเนาะกิจกรรม Exclusive นะครับผมในการล็อกอินเนาะตรงนี้ก็จะแจกตัวละครนะครับผมมันจะให้เรานะปั้นตัวละครซากุระหกดาวเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Naruto The Ultimate Ninja นะครับผมจากทางค่าย X เจ็ด Game นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ